ครับกราบสวัสดีครับ พี่ๆนาๆนะครับ อ่า วันนี้นะครับส่องไปเรื่อยนะครับ จะพามาชม เหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ รุ่นเอ่อเจริญพรบนนะครับ เนื้อเงินครับ โค้ดเลขเก้านะครับ โค้ดเลขเก้าครับ ปีสามหกครับ ครับ ด้านหลังก็ เห็นว่าเมตตามหานิยมนะครับ ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาชมกันพร้อมกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันนะครับ ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านครับ รุ่นเจริญพรบนนะครับ เนื้อเงินครับ ผมว่าปากท่าน เขาไม่ค่อยชัดนะครับ ปากนะครับ ปากจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ เมตตามหานิยมครับ ด้านหลัง วัดบ้านไร่ สองพันห้าร้อยสามสิบหก นครราชสีมานะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่โด่งดังมากนะครับ ของหลวงพ่อคูณครับ เจริญพรบนครับ คิดว่าไม่น่าจะผ่านนะครับ เหรียญนี้ เด็กแถวบ้านครับ เขามาปล่อยให้ครับ ก็เลยเช่า เช่าไว้ครับ อ่ะ ก็เลยเช่าเอาไว้ครับ เพื่อจะมาส่อง ให้ได้ชมกันครับ ส่องหมดนะครับ จะเก๊จะแท้ครับ ส่องให้ ไว้เป็นศึกษาครับ ไว้ศึกษา เพื่อเป็นแนวทางนะครับ จะได้เอาไปเปรียบเทียบกับ เหรียญแท้นะครับ ผมว่าไม่น่าจะผ่านนะครับ โค้ดก็ไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่ มีการทำปลอมเยอะนะครับ รุ่นนี้ครับปลอมเยอะมาก ถ้าไม่ศึกษาดีๆนี่ โดนเก๊เลยนะครับ แต่แต่ว่าถ้ามีสักเหรียญนี่ก็ มีเงินเลยนะครับมีเงินเข้ากระเป๋าเลยครับ ถ้ามีของแท้นะครับ แต่ส่วนมากจะไม่ค่อยเจอครับ พี่ๆนะๆคงจะมีคำตอบอยู่ในใจแล้วนะครับ ว่าผ่านหรือไม่ผ่านครับ สำหรับองค์นี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามนะครับ รับชมและรับฟังครับ สวัสดีครับผม